อุบลราชธานีนี้ไทยดีเมืองหนึ่ง หากอยู่ถึง แดนแม่โขง ที่คดโค้งไหลไป เป็นทางไหลไป ว่างเปล่าไม่มีเหินไม่มีห่างพี่น้องไทยอยู่ทางพี่น้องลาวอยู่ทางอุบลราชธานี นี้เป็นที่ ชุมนุม แห่งดอกโกสุมหรือจากประทุมมา นั้นคือดอกบัวบานตระการการใบ มีดี อย่างไร ทั่วแคว้นแดนไทย ไม่น้อยหน้าใคร ไม่น้อยหน้าใคร รักษาซึ่งความดีเหมือนบัวมีสี รื่นรมกลิ่นหอมชื่นชม เฮียรมหาฤหันกลิ่นหอมบัวนั้นสุขสันต์เพิ่มพูน อยู่ใน แม่น้ำมูล นั้นเมืองอุบล เป็นสุข นิรันดร์ทุก ปวงไทย อุบลนั้นใส ถิ่นทองของไทย
เพลงอุบลราชธานีค่ะ จังหวะนะคะสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเสียงดนตรีนี้เราจะได้ยินตลอดต่อเนื่องนะคะ ไปจนถึงงานประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะคะ แห่เทียนภาคกลางวัน สองวันสองคืนนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืน ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
และกิจกรรมนะคะวิจิตรแสงสีแห่งศรัทธาอุบลราชธานีอวดโฉมความงามของสถานที่ต่างๆในเมืองอุบลราชธานีค่ะด้วยเทคนิคไม่ว่าจะเป็นแสงสีสุดอลังการต้อนรับนักท่องเที่ยวในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องานเมืองพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสี่แสนนะคะกิจกรรมภายในงานค่ะก็จะเราก็จะเริ่มผ่านผ่านไปแล้วนะคะเริ่มมาตลอดเลยนะคะถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะได้ขับรถผ่านที่บริเวณทุ่งศรีเมืองแห่งนี้หรือแม้จุดสถานที่ต่างๆที่สำคัญนะคะก็จะได้รับชมความงามนะคะของการตกแต่งประดับประดาด้วยแสงสีเสียงได้อย่างงดงามอลังการเหลือเกินค่ะ จากนั้นค่ะนะคะเมื่อทุกท่านได้รับชมการแสดง